อ่าวันนี้ดีไซน์พาน้องสายไหมไปฉีดวัคซีนนะคะ สตาร์ทรถเลยค่ะ โค้งหน่อยโค้งโค้งวันนี้นะน้องมาฉีดวัคซีนนะคะ คนเก่ง วันนี้สายไหมมาฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะ สายไหมยังไม่เคยฉีดเลย เข็มนี้เป็นเข็มแรกเลย สายไหมจะร้องไห้ไหมเนี่ย ไปเลยไป
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้จะไปไหนคะดีไซน์
พาน้องหมาไปฉีดวัคซีน
โอ้โห พาสายไหมไปฉีดวัคซีนนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้สายไหมอยู่ในกระเป๋านะ ไป อ่า วันนี้ดีไซน์พาน้องสายไหมไปฉีดวัคซีนนะคะ สตาร์ทรถเลยค่ะ โค้งหน่อยโค้งโค้งเตรียมเลี้ยวค่ะ ไปเลย ไปเล
เราจะเลี้ยวกันแล้ว
ย โอ้โห เดี๋ยวต่อไปเราจะเลี้ยวขวาแล้วนะดีไซน์ เปิดไฟเลี้ยว โอ้โห เปิดไฟเลี้ยวด้วย นี่ โอ้โห เสียงเครื่องยนต์นี่แรงมาก <laughs> รถแรงมาก
ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้ทางตรงไม่มีอะไรนะ ไปตรงไป เปิดไฟเลี้ยวค่ะ โห เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วนะทุกคนนี่ ตอนนี้เราจะไปทางขวานะ พาน้องสายไหมไปฉีดวัคซีนนะคะทุกคน อ่ะ เอารถล้วน รถล้วน เครื่องยนต์ล้วน <laughs> ยังไม่ทันจะเลี้ยวเลย เสียงมาแล้ว อ่ะ ก่อน ก่อนจะเลี้ยวต้องดูรถก่อนใช่ไหม ดูรถซ้ายรถขวาโล่งแล้วไปได้เลี้ยว โอ้ <laughs> อ้าวพวงมาลัยหลุด <laughs> ไปทีนี้ตรงไปตามถนนเลย ถอยหน่อยค่ะ
ถึงแล้วค่ะคุณสายไหม
ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยรถ อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าคลินิกแล้วนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราก็จะพาน้องสายไหมไปฉีดวัคซีนกันนะคะ สายไหม นูนนอนอยู่ในนูน ไป ล้างเจลก่อนดีไซน์จ๋าล้างเจล ไปเข้าไปเลยค่ะ ไป อุ้มน้องไว้ อุ้มไว้ก่อนค่ะ ไหนสายไหม ไหนสายไหม วันนี้นางน้องมาฉีดวัคซีนนะคะ คนเก่ง วันนี้สายไหมมาฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะ สายไหมยังไม่เคยฉีดเลย เข็มนี้เป็นเข็มแรกเลย สายไหมจะร้องไห้ไหมเนี่ย ไปเลยไป มาดูกันว่าสายไหมจะร้องไห้ไหม เข้าไปได้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของนั่งรอด้านนอกได้เลยนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ ไปไปรอข้างนอกนะ สายไหมสู้ๆ <laughs> ดีไซน์ตอนนี้น้องอยู่ไหนคะ น้องอยู่ในห้องใช่ไหมคะ ฉีดหรือยังน้องฉีดหรือยัง
อย่าง
ยังใช่ไหม หนูว่าน้องจะร้องไหม
หรอ
ฮะ
หรอ
ร้อง รอฟังเสียงนะว่าจะร้องไหมนะ โนนอยู่ในห้องนู้นนะทุกคน ฉีดยัง
เขาเตรียมยาอยู่
อ๋อ ดูดิ
ดีไซน์ฉีดแล้ว ฉีดแล้ว
เสียงแมวหรือว่าเสียงสายไหม
เสียงแมวหมาบ้าอะไรร้องแบบนี้
อ๋อ <laughs>
เดี๋ยว
ไปจะฉีดแล้วไปแอบดูน้องนี่ไปแอบดูน้องนี่
น้องกลัว
น้องกลัวสั่นเลยเหรอ
ฉี่แล้ว
ฮะ ฉีดแล้วเหรอ ไม่ร้องเลยเหรอ
หน้าน้องมันเจ็บมาก
หน้าน้องมันเจ็บมาก เฮ้ยแต่น้องไม่ร้องเลยนะดีไซน์
ไม่ร้อง
เฮ้ยเก่ง เรียบร้อยแล้วไปรับน้องค่ะ
เก่งมาก
เก่งมากเลย อ่ะอุ้มน้องดีๆค่ะ
น้องเลยลูก
โอ้ยปลอบน้องได้ขนาดไหนดูนี่ดูดูหน้าสิ
ข้างหลัง
สายไหม
นางชี้ข้างหลังหนูนึกว่าชี้ที่ก้น
<laughs> ฉีดข้างหลังอ่ะสายไหมฉีดวัคซีนเสร็จแล้วค่ะ ไม่ร้องด้วยค่ะพี่พี
เก่งมากไม่ร้องเล่ ย
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะนี่ขนหน้าหนูยาวแล้วนะลูก <laughs> เก่งมากเลยค่ะ
ให้รางวัลนะ
ยัง ยังซีดอยู่นะลูกต้องกินยาบำรุงเลือดต่อไปนะหนูต้องป้อนน้องดีทุกวันดีโอเคป่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็พาน้องสายไหมมาฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหน้องไม่ร้องด้วยน้องดีไซน์น้องน้องเก่งมากเลย
เก่งกว่าพี่อีก
<laughs> แต่ไม่แน่ครั้งนี้ครั้งแรกไงเขายังไม่เคยไงแบบครั้งแรกอยู่อาจจะมึนๆอยู่อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ร้องไม่ทันร้องนะครั้งที่สองไม่แน่แม่ว่าแต่ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ